สอนวาด Wonder Woman จาก DC Comics by Yukimisa ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เริ่มจากร่างภาพด้วยดินสอค่ะ เราจะใช้ดินสอที่มีความเข้มประมาณ HB หรือไม่เกิน 2B นะคะ ไม่แนะนำดินสอที่เข้มมากเกินไปกว่านี้ค่ะ เพราะว่าจะยากในการลบเส้นร่างให้สะอาดนะคะ เมื่อร่างภาพเสร็จแล้วเราจะตัดเส้นด้วยปากกาเมจิกสีดำค่ะ สำหรับใครที่ไม่มีสามารถใช้เป็นปากกาหมึกซึมแทนได้เลยนะคะ ลบทำความสะอาดเส้นร่างให้หมดเลยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายเราจะถมดำเพื่อเก็บรายละเอียดงานนะคะ สำหรับขั้นตอนนี้ใครจะอยากใช้เป็นการระบายสีไปเลย ครูพี่เพื่อนได้แนบแบบระบายสีไว้ที่ท้ายคลิปให้แล้วนะคะ สามารถที่จะเลื่อนไปดูแบบได้เลยค่ะ กดพอสแล้วก็แคปภาพมาเป็นตัวอย่างได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ Wonder Woman ของเรา ใครอยากให้ครูพี่เพื่อนสอนวาดอะไรคอมเมนต์ได้เลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะ